หอการค้าไทยผนึกกำลัง Modern Trade ชั้นนำจัดกิจกรรมจับคู่ธุรกิจส่งเสริม SME มุ่งยกระดับเศรษฐกิจภาคอีสานครับ หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย โดยคณะกรรมการจับคู่ธุรกิจผนึกกำลังร่วมกับห้าง Modern Trade ชั้นนำของประเทศไทย ได้แก่ 7-Eleven CP Extra Big C Robinson Tops และ OR จัดกิจกรรม Big Match ยกระดับเศรษฐกิจ at นครราชสีมา ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช โดยมีนายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย เป็นประธานเปิดงาน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้มุ่งเน้นการส่งเสริมผู้ประกอบการ SME และเกษตรกรในพื้นที่ภาคอีสาน ในการเจรจาจับคู่ธุรกิจกับห้าง Modern Trade ชั้นนำ เพิ่มโอกาสในการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าเข้าสู่ตลาด Modern Trade โดยกิจกรรม Big Match ครั้งนี้นะครับจัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูง และเป็นประตูสู่ภาคอีสาน เชื่อมโยงระหว่างเมืองหลวงกับกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถือเป็นการขับเคลื่อนการยกระดับเมืองที่ส่งเสริมกันระหว่างเมืองหลัก เมืองรองและจังหวัดใกล้เคียง การจัดงานในครั้งนี้จึงเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการขยายช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการ และเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของผู้ประกอบการ SME และเกษตรกร ตลอดจนสามารถต่อยอดไปถึงการขยายตลาดไปยังต่างประเทศได้อีกด้วย นายปิยวัฒน์ ฐิตะสัทธาวรกุล ประธานคณะกรรมการจับคู่ธุรกิจเปิดเผยนะครับว่ากิจกรรม Big Match ยกระดับเศรษฐกิจ at นครราชสีมา เป็นโอกาสสำคัญสำหรับผู้ประกอบการ SME และเกษตรกรในภูมิภาคต่างๆ ให้สามารถเข้าถึงและพูดคุยกับฝ่ายจัดซื้อของห้าง Modern Trade ชั้นนำของประเทศไทยได้อย่างแท้จริง โดยมีผู้ประกอบการสนใจสมัครเข้าร่วมนำเสนอสินค้าถึง 101 ราย และผ่านการคัดเลือกเพื่อมาจับคู่ธุรกิจ 60 ราย ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นผู้ประกอบการในจังหวัดนครราชสีมาเท่านั้น แต่มีผู้ประกอบการจากภาคอีสานและทั่วประเทศที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรม นับว่าเป็นกิจกรรมที่ได้รับการตอบรับจากผู้ประกอบการและเกษตรกรเป็นอย่างดีครับ ทั้งนี้นอกจากการจับคู่ธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการกับห้าง Modern Trade แล้ว ภายในงานยังมีบูธให้คำปรึกษาเชิงลึกจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคธนาคารและเอกชน ที่จะให้คำปรึกษาแก่ผู้ประกอบการที่นำเสนอสินค้าเข้ามาแล้วไม่ผ่านการคัดเลือกในเบื้องต้น เพื่อช่วยส่งเสริมสร้างความรู้ และพัฒนาทักษะในการบริหารจัดการธุรกิจ การยกระดับสินค้าด้วยนวัตกรรม และการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริม และยกระดับผู้ประกอบการ SME และเกษตรกร ให้สามารถเข้าสู่ช่องทางการตลาด Modern Trade ทั้งในไทยและต่างประเทศได้ครับ